สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านและชาวเรียนรู้ดูดวงทุกคนครับอยู่กับผมจิรพัฒน์วนุชาติและ YouTube Channel เรียนรู้ดูดวงวันนี้ครับอยู่กับการพยากรณ์สิบสองราศีในเดือนพฤษภาคมครับ นี้ครับการพยากรณ์ชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่น้องชาวราศีมีนครับ ต้องเรียนแบบนี้ว่าเนื่องด้วยดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวที่คุ้มครองลัคนาหรือตัวตนของท่านโดยเฉพาะท่านใดนั้นลัคนามีนนะและดาวพฤหัสบดีนั้นยังคงคุ้มครองภพกรรมะภพการงานของท่านและวันนี้ดาวพฤหัสบดีนั้น มีคุณภาพดาวเป็นนิจนิจคือการอ่อนด้อยซึ่งกำลังหรือไร้พลังจึงทำให้ ตัวตนของท่านในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะรู้สึก ว่าทำไมหลายๆอย่างเนี่ยฉันไม่เข้มแข็งเหมือนเดิมการวางแผนฉันทำไมไม่ดีเหมือนเดิมหรือวางแผนแล้วมันทำไม่ได้เหมือนเดิมเรื่องของการงาน อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างรู้สึกอ่อนกำลังอ่อนพลังรู้สึกเรื่องงานไม่ค่อยดีเท่าที่ควรทำไมถึงบอกอ่อนทำไมถึงบอกดีบ้างไม่ดีบ้างนั่นเพราะว่ามีดาวเสาร์ร่วมอยู่ด้วย เสาร์นั้นเป็นเกษตรจึงอาจจะทำให้บางครั้งนี่มันเหมือนจะดีเหมือนมีเรื่องเก่าๆเรื่องดีๆที่เคยทำมาทำจะช่วยได้ในวันนี้แต่ก็ช่วยไม่ได้ในที่สุด ดังนั้นวันนี้ครับแก้เคล็ดเสริมดวงดังนี้เลยถ้าท่านมีโอกาสท่านมีเวลานะอยากให้ อาราธนาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ จะนั่งก่อนแล้วสวดมนต์ก็ดีเพราะทำให้เกิดสมาธิที่ดีหรือจะสวดมนต์ก่อนอาราธนาศีลก่อนแล้วนั่งสมาธิก็ดีเหมือนกันแบบไหนก็ได้แต่เมื่อทำเสร็จแล้วขอให้ถวายบุญเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและถ้าเกิดบุญอันใดแล้วขอให้อธิษฐานบุญเหล่านี้ให้แก่เทพพระพฤหัสบดีผู้คุ้มครองดวงชะตาแล้วถ้าเป็นไปได้ทำบุญวิธีการใดก็ตามอธิษฐานบุญกับเจ้ากรรมนายเวรของท่านด้วยนั่นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นคู่กับดาวเสาร์ในวันนี้ครับ ตามวิชาโหราศาสตร์นั้นให้ทายแบบนี้ว่าทุกโทษทันให้ทายเสาเสาแปลว่าเรื่องทุกข์เรื่องโทษเรื่องเก่าๆเรื่องความหนักความเหนื่อยและในมุมหนึ่งมันคือกรรมเก่านั่นเองดังนั้นขอถวายบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของท่านด้วย และขออภัยขอขมาลาโทษต่อกรรมที่ได้ร่วมเกินไปเพื่อให้เป็นอโหสิกรรม แต่ไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวเรานึกภาพแล้วกันเหมือนที่เวลาเราไปทำผิดกับใคร เราจะต้องขอโทษต้องง้อต้องทำดีด้วยกี่ครั้งนะนะครับนี่คือเรื่องของ ตัวตนและเรื่องของการงานเรื่องของการเงินการเงินนั้นมีดาวอังคารนั้นคุ้มครองอยู่เพียงแต่ว่าดาวอังคารวันนี้นั้นอยู่ที่ภพวินาศอยู่ในราศีกุมนะจึงทำให้ดาวอังคารไม่มีกำลังเท่าที่ควรขยันแล้วยังไม่ค่อยเห็นเงินแต่ใจเย็นๆเพราะเดือนหน้าเมื่อไหร่คือเดือนมิถุนายนนั้นดาวอังคารเคลื่อนย้ายราศีมาทับลัคนาแม้จะเหนื่อยแต่มันจะเกิดเงินเพราะเงินวิ่งเข้ามาหาตัว พบกระดุมพักพบการเงินอังคารคุ้มอยู่อังคารวิ่งมาสู่ลัคนาคือเงินวิ่งเข้าหาตัวครับดังนั้นขยันเดือนนี้เดือนหน้าออกผลเดือนนี้เหนื่อยหน่อยนะอาจจะยังไม่ไม่ค่อยเห็นผล เรื่องของคนรัก คนรักยังคงเหมือนเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ช่วยเหลือเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่บ้านคอยช่วยเหลือ ค้ำจุนกันถ้าไม่ไหวไม่ต้องเกรงใจที่จะพูดคุยปรึกษาหารือกับคนรักหรือคู่ครองหรือคู่ชีวิตของท่าน เพราะเธอหรือเขาจะสามารถช่วยได้ หลายท่านบอกอ้าวถ้าฉันไม่มีแฟนฉันไม่มีคู่ครองคนรักทำอย่างไร ช่วงนี้นะครับในช่วงต้นเดือนนี้เดี๋ยวจะมีมิตรแท้เนี่ยเข้ามาช่วยได้บ้าง งั้นขอให้สบายใจเรื่องของสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับ กระเพาะปัสสาวะทั้งหลายและ ถ้าเป็นสุภาพสตรีให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับ มดลูกและระบบสืบพันธุ์ นี่คือปัญหาที่ต้องพึงระวังแต่เดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปครับรวมไปถึงระวังเรื่องของฮอร์โมนด้วยและทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แล้วพบกันในคลิปต่อไปเป็นกำลังใจกับทุกท่านครับสวัสดีครับ